สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้จ๊ะโอ๋พามาเบิ่งหมอกค่ะพี่น้อง ดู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  ค่ะ เบิ่งหมอกกับป่าเขา วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ พี่น้องดู 2568 ดูหมอกดูหมอกอ่ะมองไปข้างหน้ากันเนาะ มาเบิ่งเขา เนี่ยค่ะข้าวก่ำ ข้าวก่ำออกร่วงแล้ว แล้วก็ มีหมอกหนาค่ะมื้อนี้ค่ะ วันนี้วันที่ 16 เนาะ 16 พฤศจิกายน มีหมอกหนา แล้วก็มีลมพัดเย็นๆค่ะ ตอนนี้เวลา ประมาณ6:50 6 โมงเช้าเนาะ6 โมงเช้า 50เพิ่งตื่นเลยพี่น้องนี่ นี่คือบรรยากาศข้างบ้าน ข้างบ้านนี่คือปลูกข้าวนี่ค่ะ ปลูกข้าว อันนี้เป็นข้าวก่ำเนาะ ข้าวก่ำต้นดำ ออกรวงแล้วพี่น้องคะนี่ นี่ ประมาณสักปลายเดือนบ่หรือว่าประมาณต้นเดือนธันวานี่ก็จะได้เกี่ยวเป็นข้าวก่ำ เบิ่งพี่น้องคะพุ่น เฮียนอยู่พุ่นนะคะพุ่นพุ่นพุ่น เดี๋ยวบ่เห็นหอดหลังคาแล้วพี่น้องนี่ นี่คือบรรยากาศที่บ้านนะคะ อันนี้วันนี้หมอกหนามากนี่ เดี๋ยวบ่เห็นหอด สวนตะไคร้แล้วค่ะ เอาบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดู คือมันเย็นเย็นว่ามันอยู่ทั้งดอย เกือบไปเที่ยวดอยแล้วพี่น้อง มื้อนี้เกือบไปเที่ยวดอย เกือบไปเที่ยวบนดอยแล้ววันนี้นะ พอตอนเช้านี่มองอะไรก็สวยไปหมดนี่ ดอกหญ้าก็ยังสวย นี่ เรามันเหมือนอยู่บนดอยเลย นี่ แล้วก็อากาศนี่เย็นเย็น เป็นเย็นเย็นสบายสบายนะพี่น้อง นี่ พี่น้องบรรยากาศ อันนี้มีหมอกนะคะ มีน้ำค้างของหมอก เนี่ย นะฝนไม่ตก ฝนบ่ตกมา3 มื้อแล้ว แต่ว่ามื้อนี้วันที่16เนาะ16 พฤศจิกายนนี่ นี่คือหมอกเยอะมาก นี่ เดี๋ยวบ่เห็นหลังคาเฮียนค่ะพี่น้องนี่จะโอยางมานี่ บ่เห็นหลังคานี่คือเป็นข้าวก่ำสีดำ แล้วก็ ย่างไปเบิ้งตะไคร้ไปที่นี่พี่น้อง เมื่อกี้นี่มองไม่เห็นเด้ นี่เราย่างมาแล้วบัดนี้ดูบรรยากาศ บรรยากาศปลูกตะไคร้ อันนี้ตะไคร้ได้1 สัปดาห์แล้ว นี่ มาดูแปลงตะไคร้ รีบปลูกรีบ รีบเอาออกแล้วก็รีบปลูกใหม่ นี่ เบิ้งอะมืดมืดนี่หมอกนะคะพี่น้องเบิ้งผุน นี่ ดูหมอกดูหมอก จะพามาเบิ้งบรรยากาศข้างบ้าน เอาหมอกมาฝากนำกันค่ะพี่น้องคะ เอาบรรยากาศมาฝาก นี่คือบรรยากาศข้าวก่ำตอนเช้า ตอนเช้าตอนนี้ถ้าจะ เมื่อกี้ออกจากบ้านมา 6 โมง เดินลงจากเฮียน 6 โมง 40 50 นี่ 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 อันเนี้ยจะ 7 โมงแล้วพี่น้อง เบิ่งพุ้น ดูข้าวก่ำจ๊ะโอ๋ เบิ่งข้าวก่ำ อันนี้ข้าวก่ำม่วง ข้าวก่ำต้นดำ แล้วก็นี่เป็นข้าวก่ำต้นเขียว ข้าวก่ำต้นเขียว นี่เห็นว่ามันเริ่มแก่ละ ข้าวก่ำต้นเขียว นี่ ข้าวก่ำต้นเขียว แต่ว่าหมากดำ หมากดำเนี่ย เป็นหมากแล้วพี่น้อง พุ้น สิ่งสำคัญมื้อนี้จ๊ะโอ๋พามาเบิ่งหมอก เห็นบ่ เห็นหมอกบ่ พุ้นหมอกหนาแฮงอะพี่น้อง หมอกเยอะมาก พามาเบิ่งข้าว บรรยากาศดีๆ เนี่ย ประมาณธันวาถ้าจะได้เกี่ยวพี่น้องค่ะ เกี่ยวเสร็จแล้วก็ลงปลูกตะไคร้ต่อ นี่ตอนเช้า อันนี้ข้าวก่ำ นี่คือเป็นข้าวก่ำ ข้าวก่ำต้นเขียวเม็ดดำ นี่ มองพุ้นเป็นข้าวก่ำเม็ดดำ ต้นดำ อะไรดำหมด นี่ค่ะ กินน้ำหมอก แล้วมื้อนี้หมอกหนาแฮงค่ะพี่น้อง ค่ะ จ๊ะโอ๋กะเอาบรรยากาศมาให้รับชมไปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะ นี่ ตอนเช้าคือหมอกเยอะมาก นี่ เอาบรรยากาศมาให้รับชมไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในช่องจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรนะคะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมใหม่เด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ จ๊ะโอ๋เอาบรรยากาศข้าวก่ำ ข้าวก่ำดำมาฝากนะคะ นี่ นี่คือพระอาทิตย์ตอนเช้า เห็นหมอกปะคะพี่น้องคะ มื้อนี้บรรยากาศตอนเช้าเป็นจั่งซี้เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ